Big Surprise ข่าวใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณปลายปี 2565 นี้ จะคืออะไรก่อนฟังคำนาย อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมธาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการ random นะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะขอดูหน่อย พลังงานของคุณนะข่าวใหญ่อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ ปลายปี 2515 นะ Big Surprise อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่มีความเกี่ยวข้องกับ เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ หรือเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศเรื่องของการสื่อสารนะมีโอกาสเหลือเกินว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้นะมีเกณฑ์เหลือเกินว่าใครที่วางแผนหรือ มี plan เนาะที่จะไปทำงานต่างประเทศมีโอกาสที่จะได้ไป ใครมี plan จะเดินทางไปต่างประเทศมีโอกาสได้ไปไปเที่ยวก็ดีไปทำงานก็ดีไปเรียนก็ดีมีโอกาสจะสมหวังสดชื่นตามที่ คาดหวังเป็น big surprise เลยนะหรือบางคนอาจจะได้โอกาสดีๆจากทางบริษัทหรืออาจจะสอบชิงทุนได้ไปเรียนต่อต่างประเทศนะหรือว่าได้โอกาสดีๆจากบริษัทให้ไป อบรมนะหรือไปดูงานหรือไปทำงานที่ต่างประเทศก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ แล้วก็มีโอกาสที่อาจจะได้ทำงาน อาจจะเป็นธุรกิจของตัวเองเนี่ย worldwide ไปทั่วโลกด้วยมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่มัน go inter พูดง่ายๆนะเป็น big surprise ที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยไม่นึกไม่ฝันว่าจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแต่ big surprise นี้จะเกิดขึ้นภายในปลายปี 2565 คุณอาจจะบางคนเกิดขึ้นเลยบางคน มีแนวทางนะที่จะไปถึงจุดนั้นบางคนทำ นำเข้าส่งออกสินค้าบางคนทำอะไรเกี่ยวกับงานต่างประเทศนะคะหรือบางคนอาจจะได้เงินนะสามารถดึงดูดเงินจากต่างชาติเข้าสู่ตัวเองได้ นะ หรือบางคนต้องบอกว่าถ้าในเรื่องของความรักมีเกณฑ์เหลือเกินว่าอาจจะได้พบรักกับชาวต่างชาติต่างประเทศต่างถิ่นต่างที่หรืออาจจะเป็นคนไทยในต่างประเทศก็ได้นะคะ มีโอกาสว่าจะได้พบรักมีโอกาสที่จะได้เจอกันหรือมีโอกาสที่จะได้ไปฮันนีมูนหรือได้ไปแต่งงานที่ต่างประเทศก็เป็นไปได้เหมือนกันบางคนอาจจะมีโอกาสไปตั้งรกรากอยู่ที่ต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ Big Surprise ข่าวใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณปลายปี 2565 ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศล้วนๆเลยใครรับทำนายอย่าลืมพิมพ์ทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณยินดี